ครับวันนี้จะมาแนะนำภาคจ่ายไฟสำหรับเครื่องขยาย OPT นะครับสองร้อยยี่สิบ โวลต์เข้ามานะฮะผ่านสวิตช์ผ่านฟิวส์ก็จะมาเข้าหม้อแปลงทรานส์ฟอร์เมอร์ ค่าโวลต์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับวัตต์นะครับก็เอาเป็นว่าโวลต์ไม่ใส่นะครับเอาเป็นก็วงจรหลักๆเพราะว่ามันหลายวัตต์หลายโวลต์แต่ละอย่างก็แตกต่างกันออกไปเป็นวงจร bridge นะครับส่วนมากตรงนี้เขาก็จะทำเป็นไดโอด bridge ตัวเดียวเลยนะฮะเป็นไดโอด bridge ตัวเดียวก้อนสีเหลี่ยมตัวสีสี่เหลี่ยมตัวเดียวเลยก็จะมี C filter ประมาณสองตัวหมื่นไมโครสองตัวก็จะมีเจ็ดแปดหนึ่งห้ามาต่อลักษณะประมาณนี้ อ่า เพื่อที่จะจ่ายไฟเลี้ยงให้โทนนะครับ เลี้ยงให้โทนตัวนี้สิบห้าโวลต์ นี่จ่ายไฟให้ภาคโทน ส่วนอีกภาคขยายนะครับก็จะออกจากจุดนี้ครับ ไปที่ บวก วี ซี ซี เลย ไปเข้าที่เมนเครื่องขยายเลย ด้านนี้ก็ ลงกาวนะฮะ นี่ก็คือชุดจ่ายไฟ สำหรับเครื่องขยายระบบ OPT ทีนี้ถ้าเป็นระบบ โอ ซี แอล นะครับก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ โอ ซี แอล คล้ายๆกันนะครับผมจะไม่วาดในส่วนนี้นะฮะ อาจจะเอาส่วนนี้เลยนะครับเพราะว่าวงจรมันค่อนข้างยาว ถ้าเป็นไดโอดบิดตัวใหญ่มันจะมีสัญลักษณ์อย่างนี้อย่างเดียวนะครับนี่ก็จะเป็นเจ็ดแปดหนึ่งห้า center tap ก็จะออกจากจุดนี้ ตัวนี้จะเป็นเจ็ดเก้านะครับ เจ็ดเก้าหนึ่งห้า เจ็ดเก้าหนึ่งห้าจะเป็นไฟทางด้านไฟลบนะ ตัวนี้ขาหนึ่ง ขาสองขาสาม เช่นเดียวกันครับหนึ่ง สองสาม ก็ วี ซี ซี ก็จะออกจากจุดนี้ครับ บวก วี ซี ซี ลบ วี ซี ซี C filter เนี่ยอาจจะเป็นมีหลายตัวก็ได้นะครับมีตั้งแต่หนึ่งตัวขึ้นไปอาจจะเป็นสี่ตัวสมมุติว่าถ้าเขาใส่ หนึ่งหมื่นไมโคร ถ้าต้องการความละเอียดมากก็ใส่หนึ่งหมื่นไมโครสี่ตัวก็จะเป็นสี่หมื่นไมโครนะครับก็จะกรองไฟได้เรียบขึ้น ในส่วนสิบห้าศูนย์ สิบห้านี้ก็จะไปเลี้ยงภาคโทนนะครับ ไปเลี้ยงภาคโทน ตัวนี้ส่วนนี้ลงกาวนะครับ อ่าเนี่ยก็จะประมาณนี้ครับภาคกระจายจ่ายไฟสำหรับเครื่องขยายระบบ โอ ซี แอล ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนเรื่องของไฟนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับกำลังวัตต์นะ แต่วงจรก็ตายตัวครับ แบบนี้นะครับ ก็ ในชุดข้างหน้านี่ผมไม่ได้วาดให้ดูนะ เหมือนกันนะครับ เหมือนกัน ก็ ฝากไว้สำหรับผู้ที่เรียนรู้เรื่องของระบบ ภาคจ่ายไฟขยายครับ วงจรรุ่นใหม่ๆก็จะมี ห้า โวลต์ด้วยนะ ถ้าถ้าต้องการใช้ ห้า โวลต์ก็ ก็ไม่ยากครับ ในส่วนนี้สามารถทำเป็น ห้า โวลต์ได้อีกนะ เจ็ดแปดศูนย์ห้า อย่างนี้ ด้านนี้ก็จะออก ห้า โวลต์ ห้า โวลต์นี่ก็จะไปเลี้ยงพวก อุปกรณ์รุ่นใหม่ๆก็จะเป็นพวก ซี พี ยู นะ พวก ยู เอส บี พวกแฟลชไดรฟ์ต่างๆนะ ก็จะใช้ตัวนี้ เจ็ดแปดศูนย์ห้า ออกไปอีกทีหนึ่ง ก็อาจจะมี C filter ตรงนี้ด้วยนะครับ C filter ตรงนี้ด้วย อ่าโทนก็เหมือนกันครับ ก็จะมี C filter ในตำแหน่งนี้ด้วยนะ มีมี C filter ตำแหน่งนี้ด้วย ชุดจ่ายไฟ ระบบ OPT กับระบบ โอ ซี แอล ก็จบสิ้นสมบูรณ์แค่นี้ครับ